สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีสาระความรู้ดีๆ จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยที่ทำให้กุ้งป่วยนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่1เป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมของบ่อกุ้งนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ในเรื่องของการสร้างบ่อนั่นเอง กรณีที่ใช้เป็นบ่อปูนนะคะ เราก็จะต้องทำการปรับ pH น้ำก่อนนะคะ ในบ่อให้เหมาะสมกับการที่กุ้งจะต้องไปอยู่อาศัยในนั้นค่ะ เพราะว่าถ้า pH มันไม่เหมาะสมนะคะ ก็จะทำให้กุ้งของเราอ่อนแอ แล้วก็อาจจะตายไปได้เลยนะคะ อันนี้ต้อง เป็นเรื่องที่เราต้องดูเป็นพิเศษมาก ปัจจัยที่2นะคะ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำในบ่อนั่นเองค่ะ ทางที่ดีนะคะ แนะนำให้เปลี่ยนถ่ายอย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนถ่ายนานไป มันก็จะทำให้ น้ำยิ่งเกิดการหมักหมมของเสีย ไม่ว่าจะเป็น ตัวที่เป็นปรสิตจากกุ้งเอง หรือเป็นพวกเศษอาหารที่ตกค้าง หรือเป็นพวกมูลกุ้ง อย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้น้ำของเราเน่า แล้วก็ส่งผลให้กุ้งนั้น เป็นพวกหางพองนะคะ หรือเขาเรียกว่าโรคหางกัดกร่อนนะคะ เป็นหนองอะค่ะ และปัจจัยที่3นะคะ เป็นเรื่องของการให้อาหารนั่นเองค่ะ อาจจะรักกุ้งกลัวกุ้งกินไม่อิ่ม ให้อาหารไปเยอะๆ อันนี้ถือว่าเป็นการทำลายกุ้งทางอ้อมเลยนะคะ เพราะว่านอกจากการที่เขาจะไม่กินแล้ว การที่เราให้ไปเยอะจนเกินไปแล้ว มันจะเกิดของเสียที่ตกค้าง คือเขาจะไม่กินของเสียต่อนะคะ เขาจะรอกินแต่อาหารที่เป็นอาหารสดๆใหม่ๆ พวกนี้เขาจะชอบแบบนี้ ถ้าของตกค้างแล้วเขาก็จะไม่กินเลย และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือ เรื่องของคุณภาพของอาหารที่เราเลี้ยงกุ้งนั่นเองค่ะ การเลือกซื้ออาหารกุ้งก็ต้องมีคุณภาพนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดการทำให้กุ้งติดเชื้อปรสิต หรือไม่ก็เป็นพวกพาหะอื่นๆได้ด้วยค่ะ นี่กุ้งของเรานะคะ ใหญ่มากเลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากเลยค่ะ อันนี้เราให้ดูของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วเราก็จะมาอัปเดตข้อมูลประชาสัมพันธ์ความรู้ดีๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ และใครมี อะไรอยากจะเสริมหรือมีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆที่เลี้ยงกุ้ง ก็สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างเหมือนกันค่ะ เราก็มาเล่าสู่กันฟังอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ อย่าลืมนะคะ Subscribe ด้วยนะคะ ติดตามเราไปเรื่อยๆนะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเรามารอดูต่อนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ